ท่านวโยค่าวัยจรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้พูดถึงนรกที่เรียกว่าเวจีมหานรกพูดมาพูดไปพูดมากเกินไปเลยทิ้งเรื่องสำคัญเสียเรื่องหนึ่งคือลักษณะที่อาการที่ตายไปตกนรกท่านบอกว่าทําบาปท่าไหน ต้องไปเสวยผลในบาปท่านั้นวันนี้ขอย้ำสักนิดหนึ่งนั่นก็คือว่ายางปเวทวัตททาบาปในท่ายืนเรือท่าเดินด้วยถ้าก็เลยทางแข้งต่างขาทางแขนมันก็ท่ายืนมันก็ท่าชี้บางอานาจสําหรับพรโกกาดิกะนั่งอยู่ในท่าที่เดียวเหยียดขาไปนิดหน่อยแล้วก็ตั้งเข่านิดหนึ่งเอามือรัดเขา่า ทูหอกตรึงอยู่ในลักษณะท่านั้นเพราะว่าพระโกกาลิกะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นลูกน้องของพระเทวทัตไม่ใช่เป็นผู้แสดงอำนาจด้ยตนเองเป็นเพียงรับบัญชาจากพระเทวทัตก็เลยอยู่ในลักษณะที่ท่านนั่งไม่ค่อยเรียบร้อย <c oughs> นี่สำหรับท่าของบุคคลผู้ฆ่าสัตว์ คือทุบหัวปลาบ้างสัตว์เล็กบ้างทำกินเป็นอาหารก็ไปนอนถูกอาการตรึงอยู่หมดขยับเขยือนไม่ได้มีสภาพเหมือนกันถูกไฟเผาทั้งหกทิศพอตรึงหมดแต่ว่ามีค้อนไอ้เยาค้อนนี่มันตีไปอัตโนมัติตีหัวให้แตกกรเละลงมาก็หัวแตกเรื่อยกระจายหัวเกิดขึ้นมาใหม่มันก็ตีใหม่ พอเดียวๆหัวก็เกิดขึ้นมาใหม่มันก็ตีใหม่ตีที่ไรหัวก็ใจทุกทีาการอย่างนี้ก่อนที่เขาจะตีสัตว์เขาจับสัตว์ให้นอนซะก่อนแล้วอีกลักษณะหนึ่งก็คือคนฆ่าหมูก่อนจะฆ่าเขาจับหมูนอนลงก่อนเขาก็ต้องนอนหมนกันแล้วก็ถูกขอกตึงทั้งหมดแล้วก็มีมีดนรกมุดมีดใหญ่ เฉือนคอลึกลงไปประมาณครึ่งเล่มเฉือนอยู่อย่างนั้นแบบก็ลงเรื่อยเรื่อยไม้มีธรรมการอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะสิ้นกฎของกรรมนีม่ลักษณะอาการอย่างนี้ตามพระบาลีที่กล่าวว่าคนทําบาปในท่าไหนต้องไปสวยทุกเวทนาในท่านั้นแต่ความจริงไม่ใช่ท่าดีทําไม่ใช่ท่าที่กําลังจะทําเป็นท่าที่จับเขาเป็นผู้ถูกกระทํา ในการแปลพระบาลีในด้านพระปริยัติถ้ายัางบอกว่าการปริยัติจะปฏิบัติไม่จะหักขัดกันเพราะปริยัติดูหนังสือไม่เข้าใจสําหรับฝ่ายนักปฏิบัติเขาเห็นมาเองเขาเข้าใจแต่ว่านักปฏิบัตินี้เขต้องเลือกเหมือนกันเลือกได้เฉพาะพวกที่ได้ทิฏฐิขุยานบ้างเฉพาะที่ได้พิญญาสมาบัติบ้าง หรือว่าได้ปัญญาเล็กที่เราเรียกว่ามาโนโมยิธิบ้างยังจะสามารถติดตามคําสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาจะเจ้าได้นี่ย้้ำพระอเวจีมหานรกนิดหน่อยเพราะว่าพูดค้างไว้ต่อไปก็จะพูดถึงนรกบริวารของนรกขุมใหญ่นรกหนึ่งขุมนรกใหญ่หนึ่งขุมมีบริวารสิบหกขุม เธอทิศละสี่ขุมออกจากนรกขุมใหญ่แล้วต้องผ่านจะไปด้านไหนก็ตามต้องผ่านนรกปิวานสี่ขุมเหมือนกันหมดแล่อย่าลืมว่านรกทั้งสิบหกขุมนั่งสี่ทิศนี่มีลักษณะการลงโทษเหมือนกันเป็นการให้สัตว์ทั้งหลายที่ออกจากนรกขุมใหญ่ผ่านสี่ขุมแล้วก็แล้วกันไปไม่ต้องเลี้ยวมาตกทั้งสิบหกขุม ด้วยความจริงแค่สี่ขุมก็อาการหนักอยู่แล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วทรงตัดไว้อย่างนี้นี่ก็จะขอพูดย่อๆเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านทั้งหลายเวลาไปดูนรกจะได้รู้จักว่านรกนั้นมีอะไรอยู่บ้างไม่ใช่เดาสทรงเดชองค์สมเด็จพระบระม,มโลกกเชษสทรงตัดว่านรกทั้ง สิบหกขมนั้นมีชื่ออย่างนี้คือมีชื่อเหมือนกันบอกชื่อสี่ขมอุสุทธนรกท่านรวมเรียกว่าอุสุทธนรกหรือว่ารวมเรียกอุบาอุสุทธนรกพระว่านรกทั้งสี่ขมสิบหกขมเรียกชื่อเหมือนกันหมดเป็นชื่อค่้าสนักงานใหญ่ท้ากล่าวว่าอุสุทธนรกนี้ล้อมรอบเป็นบริวารของนรกขมใหญ่แปดขมขุม,มละสิบหกขม เพราะฉะนั้นอุสุธรรมนรกนี้จึงมีรวมกันอยู่หมดทั้งหมดทั้งสิน128 1, ้นหนึน่งรอ้รร 3, อยีอ่สิบแปดขุมคือหนึ่งล้อมรอบชั้นสัญชีพรนรกสิบหกขุมสองล้อมรอบกาดสุตตนรกสิบหกขุมสามล้อมรอบสังคาตะนรกสิบหกขุมสี่ล้อมรอบโลรุวะมหานรกสิ 5, บหกขุมหา้าล้อมรอบมหาโลลุวะมหานรกสิบหกขุม หก้อมรอบตาปะมหานรกสิบหกขุมเจ็ดรอมรอบมหาตาปะมหานรกสิบหขุมแปดรอมรอบเอเวจีมหานรกสิบหกขุมรวมเป็นอุสุตนรกหนึ่งยสิบแปขุมถ้ากล่าวต่อไปเพราะฉะนั้นจะกล่าวถึงอุสุตธนรกเพียงแค่สี่ขุมซึ่งล้อมรอบเป็นบริวารในทิศฐิพราของมหานรก คุ้มที่หนึ่งคือสันชีพนรกเท่านั้นเพราะว่าอุสศธนรกในทิศอื่นๆก็ดีและในที่ล้อมรอบเป็นบริวารดีในมหาร,รกอื่นๆก็ดีมีเช่นมีชื่อเหมือนๆกัน <c oughs> ต่างกันในเพียงว่าจะมีโทษหนักเบาวกว่ากันเท่านั้นหมายถึงว่าสําหรับนรกที่ล้อมรอบสันชีพนรกก็มีโทษเบาลงโทษเบาไปนิดหนึ่ง นาคุมที่สองที่สามที่สี่ก็ทวีคูณไปแต่การลงโทษคล้ายเลิงกันถ้าเหมือนกันแต่หนักเบากว่ากัน <c oughs> เดี๋ยวนี้สำหรับนรกคุมที่หนึ่งเรียกว่าคูถานรกนี่นั่งขออภัยกำลังเป็นหวัด <c oughs> ขันพ้นท่านบอกว่าขันพ้นโทษจากนรกคุมใหญ่แล้วหาเซกรรม ยังไม่สิน้นสัตว์ในนรกทั้งหลายก็ต้องเคลื่อนออกจากนรกคุ้มใหญ่ไปรับทุกข์โทษอยู่ในนรกบริวานที่ใกล้ชิดมหานรกเป็นอันดับที่หนึ่งต่อไป <c oughs> นรกบริวารที่ตั้งอยู่ใกล้ชิดกับมหานรกเป็นอันดับที่หนึ่งมีชื่อว่าคูถานรกก็คูถานรกนี้ที่เต็มไปด้วยโมนนอนเป็นมากซึ่งแต่ละตัว ก็มีปากแหลมคมเหมันเข็มทั้งตัวก็อ้วนพีใหญ่โตเท่าช่างสารและดูน่าเกลียดน่ากลัวมากไม่เห็นสัตว์นรกตก,กลมาทั้งครูฐานนรกนี้เย้าหนอนนรกเก่านั้นก็แสดงความอาการยินดีมีความหิวขึ้นมาทันที <c oughs> ดีใจมากเข้ามาได้ก็ะล้อมกันกัดสัตว์นรกนั้นต่างพากันแทะกัดกินเนื้ออย่างอริตรอร่อยจนกระทั่งเหลือแต่กระดูกเมื่อเหลือแต่กระดูกก็พากันกัดกินกระดูกต่อไปให้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสนอนนรกบางตัวที่ตัวยังเล็กพอเข้าไปถึงไกาอันใหญ่ตัวกว่าของสัตวรร์นรกแล้วก็พากัน ไสเข้าไปในปากไปกัดกินไส้ใหญ่ไส้น้อยตับไตปอดแล้วก็ลอดออกมาทางเบื้องทวารเบื้องล่างบ้างข้างบนบ้างกัดกินอวัยวะภายในเสร็จแล้วก็ออกมาจากปากแลดูหน้าซีเอ็นบรรดาสัตว์ทั้งหลายนรกทั้งหลายเหล่านั้นต้องเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสจงกว่าจะสิ้นกรรมสิ้นกรรมนี้ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ถ้าไม่ได้บอก นี่จำไว้ก็แล้วกัน <c oughs> สำหรับท่านที่ได้มโนมยิธิจงอย่าลืมจำชื่อให้ดีดูลักษณะให้ดีอย่าลืมว่าตามพระบาลีท่านพูดไว้เป็นตัวอย่างเท่านั้น้การที่ถูกกัดถูกกินถูกทึ่งแบบนี้มันจะเจ็บปดวดอย่างไหนก็ลองคิดเอายุงกัดเรานิดเดียวเราบอกว่าเจ็บมดกัดนิดเดียวบอกว่าเจ็บนี่แกกินเนื้อเถือเนื้อเถือหนังเถือไส้ตับไตไส้ปอด แล้วก็จงอย่าลืมว่าเหลือแต่กระดูกนะ่แกไม่ตายเนื้อหมดไปนอนเลิกแพะเมื่อไรเนื้อเกิดมาใหม่นอนก็แท้ใหม่ต้องรับผลกรรมอย่างนี้ไปจึงกว่าจะสิ้นโทษพรามว่าอย่าลงเลยดีกว่าครับนระกสำหรับนรกขุมที่สองชื่อว่ากุกคุณละนรกแตงกล่าวว่าเมื่อพ้นโทษจากคูถานนรกแล้ว หากเสกกรรมยังไม่สิน้นจะสิ้นอะไรต้องผ่านนรกนี่แล้วต้องไปโยโมโลกียนรกออกจากนั้นต้องเป็นเปรตออกจากนั้นต้องไปอสุรกายออกจากนั้นยังเป็นสัตว์เดรัจฉานน้อยนักที่จะตกเฉพาะนรกเพียงเท่านั้นแล้วก็พ้นไปต้องไปนคมนที่คนที่มีกรรมน้อยเบาเขามากถ้าบอกว่าเสกกรรมยังไม่สิ้นไปสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นก็ต้อง เลื่อนออกจากไปรับออกไปรับโทษอีกในอุสุนรกอันดับที่สองที่เรียกกันว่ากุกุนลนรกก็ในกุกุนลนรกนี้เต็มไปด้วยเท่าเริงไอ้เท่าเริงก็คือเถาวันมันร้อนแดงเป็นเหล็กร้อนฉานเป็นเด็กสำหรับเผาสัตว์นรกทั้งหลายได้รับทุกขเวทนาอันกล้าแข็ง ชัดในรลกทั้งปวงมาถูกเท่าเริงอันร้อนแรงเผาศิษะให้ย่อยยับละเอียดไปเป็นจุนย่อมได้รับทุกข์ทรมานอย่างสาหัสให้เท่าเริงนี่ออกออกก็จะพลาดไปเท่าคือฐานไมายว่าฐานละเอียดมันมีความร้อนแรงจัดตกพุบลงไปมันก็เผาจนไหม้ร้อนจะร้องจะโอดจะโอยไม่มีความสําคัญ เขาทั้งหลายอย่างนั้นเหล่านั้นไม่มีใครเมตตาปราณีเมื่อร่างกายถูกบทขยี้ถูกเผาจนละเอียดแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ถูกเผาอยู่อย่างนั้นจึงกว่าจะสิ้นโทษนี่กดเครื่องกรรมนิดหนึ่งเราก็ต้องไปตกนรกขุมใหญ่แล้วกลับมาเล่นนรกขุมเล็กอีกเราต้องคิดกันนะต้องคิดกันระมัดระวังหน่อยสามอาศิตะปะตตะนรก แต่บอกว่าพอพ้นจากกำแพงแห่งกุกุลนรกแล้วก็มาถึงนรกบริวารแห่งอุสุดนรกอันดับที่สามที่เรียกว่าอสิปะตะนารกอสิปะตะนารกนี้มีไม้มะม่วงใหญ่ซึ่งมีใบดกครึมอยู่หลามากมีมากนะผมจะว่าตามบาลีภา,าษาเชจะขัดแล้วตามดัดแปลงนิดหน่อย และดูปรนหนึ่งท่านบอกว่าเหมือนกับสวนอุทยานมีความสวยสดงดงามน่ารักแล้วก็มีใบครึมมีใบหนากว้างใหญ่ไพศาลเป็นเป็นบริเวณกว้างสัตว์ทั้งหลายนรกถลังเหล่านั้นมีความที่มีกรรมยังไม่สิ้นมาหลุดพ้นจากกุกกลนรกแล้วก็มาถึงอสิปะตะานารกและเห็นสวนมีต้นไม้ เรื่องตนไม่เคยเห็นมาในการก่อนแต่าก็ดีใจพากันกล่าวว่ากล่าวแก่กันและกันด้วยภาษานระกว่าเราทั้งหลายเป็นผู้คนมีบาปเอ๋ยมาเถิดเราพากันไปอาศัยในสวนมะม่วงนั่นเถิดคงจะมีความสุขกายสุขใจเพราะาเราได้รับทุกข์ทรมานมามาก ต่างคนต่างก็ดีใจว่าดังนั้นแล้วเขาก็ชวนกันเพื่อจะไปนั่งไปน,นอนเล่นใต้ต้นมะม่วงนั้นแต่พอเข้าไปยังไม่ทันที่จะได้นั่งเล่นนอนตามที่ตั้งใจต้นมะม่วงก็กลายเป็นต้นมะม่วงนรกสแสดงความเป็นมะม่วงนรกให้ปรากฏชัดนั่นก็คือมีลมพัดมาอย่างแรง ใบมะม่วงที่ดกคึมก็กลายเป็นหอกดำบ้าบ้างดาบบ้างหลุดร่วงลงมาถูกร่างกายองสัตว์ขายกระเดดกระเด็นขายกระเด็นไปถูกตรงไหนขาดตรงนั้น,น,นเลือดแดงฉานฟังไปแล้วก็หลับตานึกไปด้วยไว้กรรมเนี่ยแม้เราถูน้ำนิดเดียวมันก็แย่แล้วเจ้าใบมะม่วงมันเป็นดาบคมกริบหอกคมกริบ ิ่มแทงไม่เลิกทีทําให้เป็นแผลเวอะ์วะทั้งกายก็มีแขนงขาดขาขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ตัวขาดก็มีแล้วว่าไอ้ขาดขาดอย่างนี้จะนึกว่ามันขาดไปเลยมันไม่ขาดขาดแล้วก็ติดๆแลก็โดนใหม่โดนใหม่แล้วก็ขาดเมื่อบรรดาสัตว์ในโลกทั้งหลายเหล่านั้นต่างกันก็เห็นท่าไม่เป็นเรื่องแล้วไอ้ต้นมะม่วงจังไร เราจะสาใส่มีความสุขกลายเป็นหอกเป็นดาบหล่นลงมาทนไม่ไหวคิดว่าจะเป็นลูกมะม่วงจะกินห้าอร่อยแต่บังเอิญเป็นหอกเป็นดาบก็พากันเพ่นหนีออกจากบริเวณนั้นอยู่ไม่ได้แล้วทั้งกล่าวว่าในขณนะเดียวกันก็เกิดความอศัศจรรย์เพราะปรากฏว่ามีกำแพงเหล็ก มีเปลวไฟลุกโชนพุ่งราดแดงโล่ไฟแสงไฟกับพุ่งกับมหาสัตว์สัตว์นรกและข้างล่างกับไฟข้างล่างพุ่งมาจากแผ่นดินโผล่ขึ้นมาบางหน้าสัตว์นรกไว้ไฟข้างบนเข้ามามาเรียกามากันหมดเป็นไฟทั้งหมดอีกคราวนี้ไม่ใช่ต้นมะม่วงแล้ว ตอนมะม่วงเป็นหอกเป็นดาบพื้นแผ่นดินมีกำแพงกั้นไฟพุ่งเข้ามาไฟข้างล่างพุ่งเข้ามาไฟข้างบนพุ่งเข้ามาแกก็วิ่งอยู่ในบริเวณของไฟก็ลองคิดดูร่างกายเป็นแผลเบ่อมาโดนไฟเผาจะมีสภาพเป็นยังไงเลือดก,ก็แดงฉานวิง่งวนเวนียน,นไปมาท่านก็กล่าวว่าแล้วก็ในขนาดเดียวกันก็มีสุนัขในรกร่างกายใหญ่โตเท่าช้างสาร วิ่งมาขบกันกัดกินเลือดก,กินเนื้อสัตว์นรกจนเหลือแต่กระดูกนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีแร้งมีกามาจิกกินที่มีปากเป็นเหล็กพายกันมาโฉบเจี่ยวแย่งกันกินจิกกันกินแบบสบ,สบายๆลองหลับตานึกสภาพแบบถึงนึกสภาพของแบบนี้ว่ามันจะมีทุกขเวทนาขนาดไหนบ้างศึกษากันไว้ ไม่ใช่มาเล่าสู่กันฟังที่ท่านนาลายคิดว่านรกไม่มีก็ฝึกอภิญญาให้ปรากฏหรือว่าทำทิพยุขยานให้ปรากฏธรรมโนวิธีให้ปรากฏหรือว่าพิญญาใหญ่ให้ปรากฏอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็สอบสวนคําสั่งคําสอนคําแนะนําขององค์สมเด็จพระบรมสุคตว่านรกตามที่กล่าวนี้มันมีจริงไหม วามจริงพูดมันนี่ตามพระบาลีท่านยอถทาดวการจริงๆจ,จ,จ,จะเสียวสยองหนักจะสยองมากอันนี้ก็ว่ากันไปตามกฎของกรรมอายุเท่าไร่ท่านม่ได้บอกต่อไปไม่กรรมนี้มันค้นเขตที่จะต้องตกนรกขุมนี้แล้วก็ต้องไปขุมที่สี่เรียกว่าเวตรณีนรกพอพ้นจากกำแพงอาศิปะตะนรกแล้วหมายว่าหมดกรรม หมดหน้าที่ที่ต้องลงโทษจุดนี้ก็เข้าสู่บริเวณอุสุธนรกอันดับที่สี่ซึ่งมีชื่อว่าเวตรณีนรกก็ในเวตรณีนรกนี้เป็นสถานที่เต็มไปด้วยน้ำเค็มน้ำแสบแล้วก็ตั้งอยู่ชั่วกับมีเครือน้ำเหล็กล้อมมีเอกเ,เ,เครือวัน เครือหวเคอหวน้ําเครือไหว,ว้น้ำนี่มันก็เป็นเหล็กรอมรอบเป็นขอบขันในถ้ำกลางปรากฏว่าเป็นดอกปทุมกือดอกบวัวเยอะแยะสวยข้างๆบริวารบริเวณบริเวณแม่น้ําก็มีเท้าวันมีต้นไหวกลางกระแสน้ําก็มีดอกบวัวสวยงามน้ําก็ใสสะอาด บรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเห็นเข้าก็เข้าใจว่าเป็นแม่น้ำที่มีความเย็นน่าอาบน่ากินต่างก็เลื่อมใจยินดีหวังอยากจะเดินดื่มน้ำกินให้สบายมาวิ่งมาโดยเร็วเพราะกายอดอยากเมื่อเห,เห็นน้ำก็ดีใจเพราะว่าไม่ได้กินน้ำมานานขั้นพอมาถึงเข้าพอมาถึงก็แล้วก็รีบพากระโจนลงแม่น้ำ ถ้าไฟมันเผาร้อนเต็มทีนี่เห็นน้ําแทนที่จะอยากแต่กินอย่างเดียวก็อยากอาบด้วยพอโดดลงไปไอ้เครือหวายที่คมกริบมันเป็นเหล็กเห็นแล้วมันเป็นหวาธรรมาดาก็มีหนาเหมือนก็หหอ,อก,กระดับก็บาดร่างกายทําให้เป็นแผลเวอวะแล้วก็จมอยู่ในน้ำเค็มลองคิดดู เป็นแผลด้วยถูกน้ําเค็มมันก็แถนเจ็บก็แังไดยังไม่พอแถมแสบอีกด้วยเขาต้องหลายยได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหาัสแล้วก็ทำไมยังไงต่อไปโอ้หลังจากนั้นก็มีเปลวไฟพุ่งขึ้นจากไหวเจ็บด้วยแสบด้วยมีไฟเผาด้วยหน้าหนาหน้าเสียดสีอย่อง แล้วก็ที่อยู่ในแม่น้ํานั่นเองไฟนรกไหมร่างกายของเขาเขาก็ดำน้าหนีที่ทาให้ดำแล้วไหมเกลี่ยมเหมือนกับต้นไม้ที่ถูกไฟเผาเนื่ตั้งอยู่ในป่าเขาบอกว่าบางคนมีร่างห้อยตรงแต่งตรงแต่งเป็นรยาคล้ายๆกับเครื่องประดับบนน้ำไวายร้องดิ้งกระนวนกระวายในไม่ช้าก็ตกลงไป ในดอกบัวหล่นจากน้ําลงไปในดอกบัวไอ้เจ้าดอกบัวก็เป็นดอกบัวเหล็กมีกลีบปอป็นคมกรีบบาทบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไล้เจ้าดอกบัวนี่ก็ไม่ใช่คมอย่างเดียวนอกจากคมแล้วมันก็ยังแถมมีไฟเสด้วยเผาร่างกายของเขาให้ไหม้แล้วก็ร่างกายข,ขาด เป็นจุนมีจุนไปมันก็ดิ้นทรมทรายว่าดูจะเหมือนก็เขาท่านบอกว่าเหมือนกับปลาที่ถูกทุบหัวดิ้นไปดิ้นมามันเจ็บก็เจ็บไฟก็ไหม้ไฟร้อนก็ร้อนดิ้นไปดิ้นมาพระตกจากดอกบัวลงไปในน้ําเมื่อถึงนในในจีตอนลงในน้ํานี่เขาก็ดีใจว่าพ้นกรรมทียทีตอนนี้เองท่านบอกว่า น้ำมันก็แสบมันก็เย็นจัดแล้วก็แสบแล้วก็เค็มเร่งกล่าวตามมะบีบบาลีว่ามากูจะดำลงไปใน,นในน้ำนี่เถิดหนีแล้วจะรอยจะพบน้ำเย็นให้สบายใจเขาทั้งหลายยังพากันลงไปในน้ำเมื่อในคมเมื่อลงน้ำแล้วก็ดำลงไป พอจมน้ําก็พบกับคมมีดคมหอกคมดาบในน้ําเขาอีกไอ้น้ําก็เย็นเย็นแล้วก็แสบแสบก็ถูกคมหอกคมดาบทำร้ายแต่กล่าวว่าได้รับทุกเทเวเทเวทเวเวเอเอวนาอย่างสาหัสทาให้ร่างกายเวอะแหว่งหนักเข้าไปอีกเอเอมันเป็นแผลอยู่แล้วก็โดนหนักเข้ามาอีกต้องร้องสะดุ้งเสียหวาดกลัวด้วยความเจ็บสาหัสเท่านี้ก็ยังไม่พอ ยังถูนานยน,นิรยบาลซึ่งมือถือหอกแหลนหลาเงื้อเงื้อแล้วก็จ้องจ้วงแทงเอาแทงเอาเหมือนกับมนมุษย์ในโลกเราแทงปลาเออพอแทงปลานี่ระวังให้ดีนะเนื้อปลาที่อยู่ในน้ำได้ฉมกเหมือนกันมาแบบเดียวกันนายนิรยาบาลก็เก็บเอาสัตว์ในรกทั้งหลายเหล่านั้นเอาขอเกี่ยวลากขึ้นมา บังคับให้นอนหงายบนแผ่นเหล็กที่เผาจนแดงโชนแล้วก็เอาเหลาเหล็กงัดปากให้อ้าขึ้นเอาก้อนเหล็กที่เผาจนแดงโชนที่กําลังสุกแดงยัดใส่เขา้าไปในปากพอถึงปากปากก็ไหม้ตกไปถึงคอคอก็อไหม้ตกไปถึงท้องท้องก็ไหม้เฮ้ยสุดถึงไส้ใหญ่ไส้น้อยก็ไหม้หมด ข้างในก็ไม่ไอสัตว์นรกมันก็ไม่ยอมตายร้องโควนครางอยู่อย่างน่าสงสารต่อจากนั้นนายนิเดบนันเห็นสัตว์นรกกินก,ก้อนเหล็กแดงร้องโควนครางหนักสวยทุกขเวทนาอย่างนั้นคล้ายกับจะมีใจใจกรุณาจึงร้องถามว่าท่านอยากกินอะไรอยากกินน้ำเเลยเพราะนั้นก็บอกเข้าไปเจ้าอยากกินน้ำเลอเกินมันร้อนอยากจะกินน้ำ เพราะก้อนเหล็กแดงมันร้อนจัดกินน้ําจะได้เย็นเย็นหายร้อนมันนายเอ็นายนิ่เนียบายก็จึงพากันเอาน้ําทองแดงที่เคี่ยวเดือดดีแล้วเดือดพล่านมากรอกลงไปในปากของบรรดาสัตว์ทั้งหลายเแล้วนั้นผูอยากน้ําแต่พอน้ำถึงปากปากก็พังทำลายพอถึงคอคอก็พังถึงท้องท้องก็พังพินาศตกก็ถึงลำไส้ลำไส้ใหญ่ไส้น้อยก็ขาด กระจุยเียราชไปแต่ไม่ตายเก่งอยู่ยงคงกระพันนี่เป็นอันว่ามาตกนรกคุ้มใหญ่แล้วก็ต้องผ่านนรกบริวารทั้งสี่ขุมอย่าลืมว่าโทษแต่ละขุมทั้งสี่ขุมโทษแบบนี้นรกลึกลงไปทารลายการทุกทรมานมันก็มากไปกว่านี้เป็นอันว่าท่านกล่าวไว้ตอนท้ายบาลีเหลอเวลานาทีครึ่ง ถ้าบอกว่าท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายอุสุตนรกทั้งสี่นี้ตั้งอยู่เรียงรายเป็นลำดับขึ้นไปในทิศบุรพาเบื้องหน้าสันชีพนรกนี่ท่านพูดทิศเดียวนะแม้นอีกสามทิศก็เช่นเดียวกันเป็นอนุวัตนากที่ตกนรกคุ้มใหญ่แล้วก็ต้องออกมาผ่านนรกบริวารสี่คุ้ม ถ้ากรรมหนักยังไม่สิ้นไปก็ออกจากขุมที่หนึ่งของนรกคุมใหญ่ผ่านนรกบริวารสี่ขุมแล้วก็ไปตกนรกคุมที่สองออกจากนรกคุมที่สองตกบริวารสี่ขุมแล้วก็ไปเข้านรกคุมที่สามว่าตามลําดับตามน่า,มนายกรของกรรมอาลบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลายอย่าลืมว่าที่บาลีบาบาลีท่านว่าไว้เป็นเ,เพียงตัวอย่าง การรับผลกรรมจริงๆถ้าจะดูกันจริงๆแล้วก็ไปให้เห็นด้วยอำนาจมโนยุธิที่เรากำลังฝึกกันแล้วหลายท่านนี่กำลังได้อยู่แล้วจะทราบว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระบพิตรแก้วที่กล่าวมาไม่มีอะไรผิดและก็ยังน้อยไปกว่าความจริงเพราะพูดความจริงให้หมดแม่พูดไม่ไวเพียงแค่นะรกคุมเดียวเรานั่งคุยไปจนตายมันยังไม่จบ มองดูเวลามันก็หมดไปแล้วในวันนี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พีพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่สาวกพระองค์สมเด็จพระชิตน,นพะพอทศพลโดยทั่วถึงกันสวัสดี